สอนหาม้าตัวใหม่ขี่หน่อยครับ จัดไปครับ ในเกม Red Dead Redemption ทู จะมีม้าป่าสุ่มเกิดเป็นกลุ่มอยู่ตามที่ต่างๆ ซึ่งเราสามารถหาได้ในป่าหรือทุ่งกว้าง เมื่อเราเจอตัวที่ถูกใจแล้ว ให้เราหยิบเชือกแล้วค่อยๆย่องไปใกล้ๆ จากนั้นให้เราเรียกม้า
Okay.
แล้วกดปุ่มเพื่อให้ม้าใจเย็นลง แล้วก็โยนเชือกคล้องคอม้าไว้ครับ
You'll be all right.
ต้องกดปุ่มให้ม้าใจเย็นเรื่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นขี่ม้าได้เลย ปกติม้าจะพยศสักพัก ให้เราทำให้ม้าใจเย็น บวกกับกดปุ่มเดินหน้าถอยหลัง เพื่อควบคุมม้าครับ เมื่อม้าเริ่มนิ่งแล้ว เราก็สามารถเอาอานม้ามาใส่ให้ม้าตัวใหม่ได้เลยครับ แต่ถ้าไม่มีอานม้าหรืออยากเก็บม้าตัวเก่าไว้ ให้เราไปที่โรงเก็บม้าใกล้ๆ เพื่อติดตั้งอานม้า แล้วก็สามารถเปลี่ยนม้าที่เรามีจากที่นี่ได้ หรือถ้าไม่อยากไปหาม้าตามป่า หรือเจอม้าถูกใจแต่มีเจ้าของอยู่แล้ว ก็สามารถขอจากเจ้าของได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ
No hard feelings, ma'am.
คนในเกมนี้ใจดี ขอดีๆก็ให้กันได้ จากนั้นก็ทำให้ม้าตัวที่เราขอมาใจเย็นลง แล้วเอาอานม้ามาใส่เหมือนเดิม หรือจะพาไปที่โรงเก็บม้าก็ได้ครับ แค่นี้ก็มีม้าใหม่ให้ขี่แล้ว ส่วนพวกม้าหายากจะมีจุดเกิดเฉพาะ หรือเงื่อนไขในการจับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปสอนจับม้าหายากแต่ละตัวนะครับ ถ้าใครอยากรู้หรืออยากให้สอนอะไร สามารถพิมพ์บอกไว้ได้เลยนะครับ